โรงเรียนบ้านกลันทาวิทยา ภูมิใจนำเสนอ ผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านกลันทาวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 332 บ้านกลันทา หมู่ที่ 2 ตำบลกลันทา อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง โดยมีนางวรารักษ์ศิวยากร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 145 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 13 คน โรงเรียนมีการบริหารงาน โดยยึดหลักการบริหารงาน รูปแบบ GPDCA และการบริหารแบบมีส่วนร่วม จากบุคลากรทุกระดับและทุกฝ่าย ในการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบและกลไกการบริหารจัดการทั้งหมด 5 องค์ประกอบ ปรากฏผลดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 กำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนบ้านกลันทาวิทยา ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดมาตรฐานสถานศึกษา ที่ระบุองค์ประกอบ ตัวชี้วัด และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ พร้อมทั้งกำหนดเป้าประสงค์ ด้านการจัดการศึกษาในระยะ 3-5 ปี ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และลักษณะหลักของสถานศึกษา เป็นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นำผลการประเมินภายใน ภายนอก และผลการจัดการศึกษา มาเป็นฐานข้อมูลในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ มีการประกาศมาตรฐานการศึกษา และเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนการปฏิบัติการประจำปีที่มีความสอดคล้องกันในทุกๆด้าน องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนบ้านกลันทาวิทยา มีการออกแบบระบบการจัดทำแผนปฏิบัติการโครงการ เพื่อรองรับการพัฒนาตามมาตรฐานอย่างเป็นรูปธรรม และมีการจัดสรรทรัพยากรเพื่อสนับสนุนพัฒนาคุณภาพ มีปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา การนำแผนสู่การปฏิบัติโดยการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ และรายงานความก้าวหน้าของงาน โดยอาศัยการทำงานเป็นทีม ข้อมูลสารสนเทศ การมีส่วนร่วมในการออกแบบ ระบบการบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษาร่วมกัน จัดทำแผนปฏิบัติการที่รองรับการพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ ผู้บริหารที่มีศักยภาพและมีวิสัยทัศน์ทางการศึกษาที่กว้างไกล ใช้ภาวะผู้นำในการปฏิบัติงาน สื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ให้มีความรู้ความเข้าใจ ในกระบวนการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มาใช้ในการปรับปรุงพัฒนางาน และมีการเผยแพร่กระบวนการบริหารจัดการ ประกันคุณภาพการศึกษาผ่านเพจ Facebook เว็บไซต์ของโรงเรียน เป็นต้น องค์ประกอบที่ 3 ประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านกลันทาวิทยา มีระบบการประเมินคุณภาพภายใน ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ โดยใช้รูปแบบข้อมูลสารสนเทศ การนิเทศติดตาม การมีส่วนร่วม และมีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ มีการประชุมทบทวนงานประกันคุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการนิเทศภายใน นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลที่น่าเชื่อถือ มีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง ให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ นอกจากนี้ได้มีการนำผลการประเมินภายในสถานศึกษาไปปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านกลันทาวิทยา ดำเนินระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ ในด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการ และด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดีขึ้นต่อเนื่อง มีคุณธรรมจริยธรรม ภูมิใจในท้องถิ่น และรักความเป็นไทย มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม สารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ได้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ค่ายคุณธรรมจริยธรรม ค่ายวิชาการ การแข่งขันกีฬา กิจกรรมการส่งเสริมรักษาสุขภาพอนามัย ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนกำหนดเป้าหมายวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เน้นการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน พัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โดยใช้วิธีการ PLC จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้วยการสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม ด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียน เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีการตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำข้อมูลไปใช้ในการปรับปรุงการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะทางผู้นำที่ส่งเสริมทุกภาคส่วนร่วมขับเคลื่อนได้ กระบวนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาทุกภาคส่วน ร่วมการวางแผนงานทางด้านการจัดการศึกษาให้เกิดความยั่งยืน ตั้งแต่สถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับรายบุคคล มีการวางโครงสร้างบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และคู่มือแนวปฏิบัติตามระบบประกันคุณภาพภายใน มีการสร้างเครือข่าย และร่วมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อให้มีสารสนเทศที่ถูกต้อง ครบถ้วน ครอบคลุม เป็นปัจจุบัน และเพียงพอต่อการตัดสินใจ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านกระบวนการ สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสม โรงเรียนบ้านกลันทาวิทยา หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน งานประกันคุณภาพการศึกษาอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ มีคุณธรรมจริยธรรม รักความเป็นไทย และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุข ขอขอบพระคุณ